สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญานาคให้โชคนะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปนะครับเลขเด็ดเลขดัง ของแต่ละสำนักนะครับที่ให้เมื่องวดที่แล้วว่าเข้าหรือไม่เข้านะครับเลขที่ออกนะครับก็คือ หนึ่งห้าเก้า กับ เก้าสอง นะครับ มาดูของเจ๊นกนะครับบารมีมหาเฮงนะครับเลขวัดวายโยนะครับงวดที่แล้วก็ให้สองเก้านะครับ เข้าตัวกลับนะครับคือเก้าสองนะครับ แล้วก็ ของเจ๊ฟองเบียร์นะครับเจ๊ฟองเบียร์นะครับงวดที่แล้วให้เด่นเก้านะครับก็ ให้เก้าสองครับตรงๆนะครับเก้าห้าก็เข้าตัวกลับห้าเก้านะครับ แล้วก็เลขเจ้าพ่อปากแดงนะครับ งวดที่แล้ว ไม่เข้านะครับ สำนักเจ้าแม่ตะเคียนนะครับก็ ให้เด่นสองนะครับก็เข้านะครับเด่นสองนะครับก็ สองเก้าเก้าสองนะครับเลขนี้นะครับเข้าเต็มๆนะครับ ส่วนม้าสีหมอกนะครับ ก็ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับเดี๋ยวงวดนี้ค่อยตามต่อไปนะครับ แล้วก็สำนักสิบเลขเด็ดเลขดังนะครับงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ส่วนหวยแม่จำเนียนนะครับ แม่จำเนียนนะครับก็ให้สองเก้านะครับก็เข้าตัวกลับเป็นเก้าสองนะครับก็ เข้านะครับ ส่วนเลขไทยรัฐนะครับเลขไทยรัฐก็มีนะครับ เก้าสองนะครับ ส่วนเลขหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับก็ มีนะครับเก้าสองนะครับ เข้าเหมือนกันนะครับ แต่งวดนี้นะครับบางกอกทูเดย์นะครับก็เข้าทั้งหมดนะครับก็มีเก้าสองนะครับ กับห้าเก้านะครับแล้ว ถ้าใครจับสามตัวก็มีหนึ่งห้าเก้าเข้านะครับ ส่วนของเลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่งนะครับงวดที่แล้ว ให้มาเจ็ดแปดนะครับ ก็ไม่เข้า สำหรับงวดวันที่หนึ่ง นะครับกุมภาพันธ์หกห้านะครับถ้าสำนักไหน ออกมามีเลขเด็ดเลขดังนะครับก็จะ นำมาให้ท่านได้ติดตามต่อไปนะครับ